สวัสดีค่ะเภสัชกรจีจี้จากร้านยา Fascino นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงยาแล้วก็อาหารเสริมนะคะ ที่ไม่สามารถรับประทานร่วมกับนมแล้วก็ยาลดกรดได้ค่ะ ยาในกลุ่มแรกเลยนะคะ คือยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียกลุ่มควิโนโลนที่ใช้ในการรักษาท้องเสียที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย กลุ่มที่ 2 เป็นเตตราไซคลินนะคะ ที่ใช้ในการรักษาสิวแล้วก็โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะถัดมาจะเป็นอาหารเสริมนะคะ ในกลุ่มของพวกเหล็กแล้วก็แมกนีเซียมค่ะ ทั้ง 3 กลุ่มนี้นะคะ ต้องรับประทานห่างจากนมแล้วก็ยาลดกรดนะคะ 2 ชั่วโมงด้วยกันเป็นอย่างน้อยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นยาในกลุ่มการรักษาภาวะฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำนะคะ ยาชนิดนี้นะคะจะรู้จักในชื่อของยูไทรอกค่ะ จะต้องทานห่างจากนมแล้วก็ยาลดกรดนะคะ 4 ชั่วโมงด้วยกันค่ะ และยาในกลุ่มสุดท้ายนะคะ ก็คือยาในกลุ่มบิสฟอสโฟเนตค่ะ ยาในกลุ่มนี้นะคะจะเป็นยารักษากระดูกพรุนจะต้องทานเป็นอย่างแรกของวันเลยนะคะ หลังจากนั้นจะเว้นอย่างน้อย 1 ชั่วโมง ถึงจะรับประทานอาหารอื่น ๆ ได้ตามปกติค่ะ ในการรักษาเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ ทุกท่านจะต้องใส่ใจในการรับประทานยานะคะ ให้ถูกต้องถูกวิธีนะคะ เพื่อการรักษาจะได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้นั่นเองค่ะ